อยู่ในการกำหนดหรือลิขิตชะตาชีวิตนะคะด้วย การที่เราใช้ชีวิตมีผลกระทบกับผู้คนแต่ ถ้าตัวเราอะค่ะไม่ใช่คนที่เป็นคนที่ควบคุมชีวิตหรือกำหนดเส้นทางเดินของเราทุกคนคะเราจะเดินสเปะสปะ นะคะที่บอกเลยไลฟ์นี้จะทำให้เรา เขาเรียกว่าอะไรปลดภาระที่เราเผชิญและสามารถปล่อยวางนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรากำลังเผชิญอยู่ได้นะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะสวัสดีน้องโอมนะคะแล้วก็ คิมเชื่อว่าคนที่ยัง ไม่ตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตอยู่แต่ว่าเราเอาชีวิตของเราไปยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นหรือที่คิมเรียกว่าการใช้ชีวิตแบบ ไปตามสิ่งที่คนอื่นเลือกให้จะทำให้เรา เขาเรียกว่าถอยห่าง นะคะถ้าวันนี้เราเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่เคยตั้งเป้าหมายหรือเขียนออกมาหรือพูดหรือสั่งออกมากับตัวเราเนี่ยเราจะ ไม่รู้เลยว่า วันนี้พรุ่งนี้หรืออนาคตใกล้ระยะสั้นใช่ไหมคะกลางยาวเราจะมีแนวทางหรือเดินไปในเส้นทางไหนดังนั้นถ้าเสียงเบาอะไรบอกคิมด้วยนะคะถ้าชัดแล้วก็บอกด้วยเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ใช้ไมค์เลยนะคะมาเลทนิดนึงเนื่องจากว่าช่างมาทำห้องให้ใหม่นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรทุกอย่างในชีวิตของเรานะคะถึงเราอาจจะมองว่าตอนนี้ ยังไม่ perfect ยังไม่นู่นนี่นั่นนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะพวกเราไม่เคยกำหนดเส้นทาง หรือกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน ที่ไม่ได้ต้องได้ที่ฉันเลือกแล้วฉันต้องทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ซึ่งที่บอกว่า ทำไมหลายคนกำหนดเป้าหมายในชีวิตหรือออกแบบเส้นทางในการเดินนะคะทำไมถึงไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าอะไรคะเพราะเราขาดพลังแห่งการโฟกัส คิมพูดถูกไหมวันนี้เราบอกว่าเราทำหน้าที่ต่างๆในชีวิตมากมายเลยหรือว่าจะทำงาน 1 2 3 4 นะคะทุ่มเทแรง แรงกายแรงใจสละเวลาอะไรทุกอย่างเพื่อ คุณนึกออกไหมเพื่อที่จะเสาะแสวงหา สิ่งที่เราเรียกว่ารายได้ทรัพย์สินเงินทองอะไรที่คุณปรารถนาบางคนอาจจะมีมั่งคั่งอยู่แล้วแต่อาจจะไม่ได้ปรารถนาเงินทองมากแต่ว่าทำงานเพื่อให้ เราได้อยู่ใกล้ครอบครัวหรือ บางคนก็แบบว่ายอมสละชีวิตคือหมายถึงว่า เอาชีวิตหรือร่างตัวเองหรือ ตัวเองเนี่ยไปอยู่ห่างไกลกับครอบครัวมันจะต้องเลือกเส้นทางสักทางหนึ่งที่วันนี้คุณโฟกัสเป้าหมายในชีวิตอะไร เคล็ดลับง่ายนิดเดียววันนี้คิมบอกว่าถ้าคุณโฟกัสที่ตัวคุณ โดยใช้หัวใจในการลงมือทำซึ่งมันจะสามารถจูนกับวิญญาณของเราเพราะอะไรคะเพราะมนุษย์เกิดมาบนโลกนี้อวัยวะแรกที่มีอยู่ในร่างกาย พ่อแม่ในร่างกาย แม่ของเรานะคะก็คือเซลล์และอวัยวะแรกนะคะ ที่เป็นเนื้อเยื่อของเราก็คือหัวใจ ดังนั้นทุกคนต้องกลับมาโฟกัสที่หัวใจตัวเอง นะคะเพราะตอนนี้คือมีทีมงานเยอะมากนะคะที่หรือว่าผู้คนที่คิมแบบว่า เข้าไปมีส่วนเข้าไปโค้ชหรือเข้าไปปลดล็อกพลังงานข้างในนะคะทุกคนนะคะที่มีปัญหาในชีวิตอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินเรื่องหลักเรื่องสายสัมพันธ์เรื่องหลักแต่ทุกคนส่วนมากนะคะเกิน 90% มีปัญหากับความสัมพันธ์ของตัวเอง ซึ่งวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วตัวเราเองต้องการอะไรจริงๆเพราะอะไรคะเพราะเราไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงหรือไม่สามารถคอนเน็ก กับหัวใจตัวเองได้นั่นเองนี่คือจุดเริ่มต้น ของความสำเร็จทั้งหมดบนโลกใบนี้ในสิ่งที่เป็นตัวคุณและตัวคุณคิมบอกเลยไม่เหมือนใครเลย บนโลกใบนี้คุณคือ the one คุณคือ the best คุณคือคนที่ ก็เรียกว่าอะไรหนึ่งเดียวในโลกนี้ ดังนั้นเราจึงไม่เหมือนกันในหลายๆอย่างคือความรู้สึกหรืออะไรอย่างเงี้ยทิศทางมันอาจจะเป็นในเส้นทางเดียวกันแต่คิมบอกว่าหน้าตาความสำเร็จหรือคุณจะมองเห็นว่าแม้จะเป็นฝาแฝดเราก็ยังไม่เหมือนกันเลยมันยังมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้ว่าเราไม่เหมือนกันเพราะเซลล์หรือ DNA ของเราอ่ะถูกสร้างถูกออกแบบมาโดยมีคุณลักษณะพิเศษอะไรบางอย่างที่ทำให้มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้ไม่มีใครเหมือนกันเลย นะคะแม้กระทั่งหน้าตาผิวพรรณหรือ บุคลิกลักษณะหรือที่คิมเรียกว่าความสามารถพิเศษ นะคะเราก็จะไม่เหมือนใครเลยในโลกนี้ถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้นะคะคุณจะไม่แคร์คิมหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าไม่ให้เรามีสายสัมพันธ์ที่ไม่ดีคุณจะไม่แคร์สายตาภายนอกที่มองเข้ามาหรือความไม่สมบูรณ์แบบในชีวิตของคุณในเริ่มต้นเสมือนว่าคุณเกิดมาคุณยังเดินไม่ได้คุณเกิดมาคุณยังทานข้าวไม่ได้คุณเกิดมานู่นนี่นั่นอะไรก็ตามสภาพแวดล้อมที่คุณเกิดมาคือแหล่งพลังงานต้นกำเนิดแรกที่คุณมาอยู่บนโลกนี้ที่คุณต้องเข้าใจและกลับไปมีความรักและสายสัมพันธ์กับผู้คน เหล่านั้นในชีวิตของคุณและปล่อยวางผลลัพธ์นะคะในสิ่งที่เขาแสดงออกอะไรกับเราก็ช่างและที่สำคัญคุณต้องอธิษฐานเผื่อเขา คือวันนี้ถ้าเรา สวดมนต์ภาวนาหรือทำอะไรแล้วอ่ะที่มันเป็นเรื่องของนะคะเพราะทุกคนก็จะมีร่องรอยหรือแกะรอยตัวเองหรือมีความสำเร็จในชีวิตอะไรมาคุณพูดถูกไหม แต่ถ้าเราอธิษฐานแล้วไม่ได้รับคำตอบถ้าเราอธิษฐานแล้วไม่มีใคร หรือนำเสนอตัวเองอ่ะคือวันนี้คุณอยู่ในเส้นทางไหนของชีวิตนะคะถ้าเส้นทางนั้นทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยยากลำบากคุณต้องปล่อยวางเส้นทางนั้นหรือทำหลายเส้นทางมากเลยให้โฟกัสเส้นทางเดียวเป็นหลัก ถ้าวันนี้ทำงานประจำนะคะแต่อยากมีรายได้เพิ่มขึ้นแต่อยากมีเวลาเพิ่มขึ้นที่จะได้อยู่กับครอบครัวหรือคนที่เรารักหรือเราอยู่ห่างไกลจากครอบครัว นะคะและคุณเกิดมาโชคดีมากที่อยู่ในยุคของโซเชียลมีเดียเพราะ เราจะสามารถมองเห็นหรือ สัมผัสความรักหรือโทรหาวิดีโอคอลนะคะทุกคนในครอบครัวหรือทุกคนที่คุณรักและคิดถึงได้นี่มันเป็นการทำให้ระยะทางหายไปวันเวลาที่เราอาจจะต้องเจอกันได้ทุกวัน คุณถูกไหมซึ่งสิ่งนี้อารมณ์ความรู้สึกคุณก็จะสามารถมองเห็นเหมือนที่เราโค้ชกันอยู่เนี่ยเราก็จะมองเห็นความรู้สึกอารมณ์ท่าทีท่าทางของเพื่อนๆได้เพื่อนๆอาจจะมองเห็นคิมแต่คิมก็จะส่งพลังงานให้ผู้คนที่เข้ามาอยู่ในนี้เพื่อนะคะโฟกัสให้ชีวิตของพวกเราทุกคน เปลี่ยนแปลงเติบโตนะคะและก็เป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นด้วยในเรื่องของวิญญาณ ถ้าดวงวิญญาณของเราไม่เข้มแข็งทุกคน เราจะโดนทดสอบเราจะเจอบททดสอบในชีวิตเสมอซึ่งคิมบอกว่า คนที่หลีกหนีปัญหาคนที่ไม่กล้าเผชิญกับความท้าทายคนที่ไม่ยอมทำบททดสอบในชีวิตเสมือนว่าถ้าคุณเรียนหนังสือคุณจะต้องผ่านหลักเกณฑ์ของการศึกษานะคะตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมหรือมหาลัยก็ตาม คุณจะต้องมีการเทสไหมคะคุณจะต้องมีบททดสอบในชีวิตไหมชีวิตเราเหมือนกันเลยแต่บททดสอบของเราเมื่อเราผ่านแล้วเราจะเป็นคนที่สามารถกุมชะตาชีวิตของเราได้ด้วยตัวเราเอง คุณต้องการแบบนี้ไหม ถ้าวันนี้ยังไม่เลือกเส้นทางหรือยังไม่ได้โฟกัสสิ่งที่เราทำอยู่ทุกคนคะ ความสำเร็จหรือเป้าหมายปลายทางคือถ้าสมมติว่าเราทำมาทุกอย่างเหมือนที่คิมบอกแล้วอะแล้วมันยังไม่ได้รับผลนั่นก็คือพลังแห่งการโฟกัสของเรา มันยังทำการลงมือทำนะคะยังไม่ต่อเนื่องสม่ำเสมอหรือเราเลือกเส้นทางผิดเราเลือก อะไรอะธุรกิจอะไรอะที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จอะนะคะเราเลือกผิดซึ่งมันไม่ได้ตรงหรือถูกจริตกับเราจริงๆหัวใจของเรา เราอาจจะมองภายนอกนะคะเราอาจจะเข้าไปแบบไหนก็ช่างผ่านการยิงแอดผ่านการทำอะไรถ้าเราทำออนไลน์เนาะที่เราแบบว่าไปเจอกันอะไรเงี้ยแล้วเจอทีมงานอะไรแบบไหนนะคะแล้วถ้าคุณเข้าไปสัมผัสนะคะถ้ามันไม่ใช่ให้รีบเอาตัวเองออกมาแม้คุณจะลงทุนหลักหมื่นหลักแสนหรือเท่าไหร่ก็ตามรีบเอาตัวเองออกมาเพราะคุณจะโดนดึงพลังงาน แล้วคุณจะโดนดูดเข้าไปในนั้น นะคะ แต่ถ้าเรายังไม่เข้าใจสิ่งนี้ทุกคนคุณจะมีความรู้สึกว่าทำไมคุณโดนนี่นั่นโน่นนั่นเปลี่ยนแล้วก็ยังเป็นตลอดนะคะเพราะเรายังไม่เข้าใจในเรื่องพลังงาน ดังนั้นน่ะวันนี้ให้กลับมาที่หัวใจตัวเอง นะคะมีสติกับการใช้ชีวิตอยู่ในทุกขณะจิตซึ่งคิมบอกว่าคนที่มีสติไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งวิปัสสนาหรือไปทำอะไรบางอย่าง นะคะขอโทษนะคะทุกคนแป๊บนึง โอเค นะคะเบื้องบนหรือพลังงานสูงสุดคือพระเจ้าเนี่ยจะประทานสิ่งนี้ให้เราซึ่งเป็นทรัพย์อุดมมั่งคั่งเหลือเฟือซึ่งไม่ใช่แค่ทรัพย์สินเงินทองทรัพย์แห่งมหาปัญญาทรัพย์แห่งมหาอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนอ่ะที่ทำให้ผู้คนอ่ะเข้าถึงความรักต้นกำเนิดหรือความรักสายสัมพันธ์ได้ด้วยทุกครอบครัวด้วยการส่งมอบสิ่งดีๆนี้ให้สืบทอดไปกว่าชั่วพันอายุนั่นหมายถึงว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะดำรงอยู่ไปตลอดไปหรือชั่วชาติพันธุ์ตราบใดที่ยังมีมนุษย์อยู่บนโลกใบนี้ที่หมายถึงสิ่งนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ เขาเรียกอะไรเป็นรากฐานของชีวิตมนุษย์ทุกคนที่ทุกคนจะต้องมีพลังงานนี้ นะคะ พลังงานนี้มีอยู่ในทุกคนแต่ว่าเรายัง ไม่ได้เอาสิ่งนี้ออกมาใช้จริงๆเราจึงมีชีวิตที่ลุ่มๆดอนๆติดๆขัดๆนู่นนี่นั่นนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะขณะลงมือทำเราก็กังวลเราก็สงสัยเราก็นู่นนี่นั่นนะคะก็เลยทำนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะมีคนโทรเข้า แป๊บนึงนะคะทุกคน ก็เลยทำให้เราอะค่ะ ขาดความต่อเนื่องในการลงมือทำ ไม่ได้เดี๋ยวสักครู่นะคะขอรับสาย โอเคทุกคน ก็จะบีซี่หน่อยนะคะ โอเคทุกคน คิมไม่แน่ใจว่ากี่นาทีแล้วนะ พอดีวันนี้ก็จะมีเยอะๆมีเรื่องราวในชีวิตเยอะๆแต่คิมบอกว่าสิ่งนี้เราจะต้องทำเสมอนะคะการแบ่งส่งต่อแบ่งปันสิ่งที่เรามีจริงๆมนุษย์มีแหละแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ออกมาแบ่งปันแต่คิมบอกว่าวันนี้ถ้าเราไม่ออกมาประกาศความรอดประกาศความรักประกาศข่าวประเสริฐประกาศสิ่งที่มันอยู่เต็มล้นในชีวิตเราเนี่ยแล้วใครจะได้รับความรอดใครจะมีชีวิตที่เพอร์เฟกต์ขึ้นใครจะนู่นนี่นั่นนะคะคือนอกจากตัวเราอะเบื้องบนสร้างเรามาเพื่อให้มีความรักสายสัมพันธ์เพื่อให้เราไม่เหมือนเดิมเพื่อให้เราพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองที่จะเป็น บุคคลที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นรู้ของประทานความสามารถ สามารถดึงศักยภาพข้างในของตัวเองที่มีอยู่ออกมาช่วยเหลือแบ่งปันผู้คนได้ ออกมาทำอะไรบางอย่างเห็นไหมคะ เหมือนเราไปทำงานกับคนอื่นหรือช่วยเหลือ นั่นก็คือชีวิตของเรามีแรงสนับสนุนที่จะไปช่วยสนับสนุนให้ธุรกิจหรือการงานของคนที่เราทำด้วยค่ะ เจริญรุ่งเรืองขึ้น และตอนนี้เราไปทำอะไรอยู่คะ เราไปช่วยเหลือเขาไหม เราต้องการให้สิ่งดีกับเขาให้เขาธุรกิจเขาเติบโตขึ้นไหม แต่คิมบอกว่าวันนี้ ถ้าคุณมาอยู่ใน PerfectLife ชีวิตของคุณจะเติบโตขึ้นในแบบที่คุณออกแบบได้ นะคะ เงินลงทุนไม่สำคัญอยู่ที่วันนี้เอาตัวเองเข้ามาสอบแสวงหาความรู้ ความเป็นตัวเอง สินค้า Product อะไรที่คุณต้องการผลิตเพื่อผู้คน หรืออะไรต่างๆที่เรายังไม่เข้าใจหรือไม่เคยทำอะค่ะ ลองเปลี่ยนมุมมองชีวิตของตัวเอง เพื่อจะเป็นเจ้านาย ของตัวเอง ไม่ใช่เจ้านาย ไม่ใช่อยู่ภายใต้ธุรกิจอะไรบางอย่างที่คุณควบคุมไม่ได้ เพราะของเรานะคะ ในศักยภาพที่ผู้คนมีเราเชื่อมั่นในสิ่งนี้ว่าศักยภาพของมนุษย์สามารถเปลี่ยนแปลงและพลิกโลกใบนี้ได้ ถ้าคุณเป็นคนนั้น คิมขอนำเสนอและแนะนำว่าเส้นทางในชีวิตของคุณหรือเส้นทางในตัวเองที่คุณปรารถนาคุณจะได้รับที่ PerfectLife เพราะเราสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมาเพื่อสนับสนุนให้ทุกคนเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเอง เป็นเจ้านายสุขภาพ เป็นเจ้านายเวลา เป็นผู้บริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณและแบ่งปันสิ่งนี้ให้กับผู้คนที่ยังไม่รู้จัก PerfectLife ด้วยนะคะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราอยู่ออนไลน์มาเกิน2ปี3ปี5ปีหรือทำธุรกิจอะไรอยู่ก็ช่างบนโลกนี้ คุณไม่ใช่เจ้าของจริงๆ คุณอาจจะอยู่ในฐานะ member สมาชิกหรือตัวแทนหรือ dealer หรือ super dealer หรือตำแหน่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม คุณยังไม่สามารถรับกำไรได้ 100% ในธุรกิจของคุณใช่ไหม แต่ของเราจะฉีกกฎทุกกฎที่เป็นการขายการตลาดหรือทุกอย่างคิมจบ marketing มาคิมมีความรู้ประสบการณ์ในเรื่องการตลาดนะคะ และเคยอยู่ในบริษัทระดับโลกบริษัทเรียกว่า consult ระดับประเทศระดับโลกของออสเตรเลียที่คิมไปช่วยงานนะคะ และคิมมองเห็นศักยภาพของมนุษย์มากๆในการ consult แล้วเราจะดึงของหรือดึงศักยภาพที่มนุษย์ทุกคนมีในเรื่องที่เรารู้และพัฒนาต่างๆนั้นให้เขาสามารถเอาไปส่งต่อแบ่งปันผู้คนได้ นะคะ เพราะเราจะวิวัฒน์ไปกับนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆของโลกนี้เสมอไม่ใช่เฉพาะในไทย และที่สำคัญคนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยปรารถนาต้องการเป็นเจ้านายตัวเอง ไม่มีทางที่คุณจะ ทำงานรับใช้ผู้อื่นไปตลอดชีวิต แต่การงานรับใช้ของเราเนี่ยมันจะอยู่ในรูปแบบของการส่งเสริมช่วยเหลือสนับสนุนผู้คน ที่เข้ามาในชีวิตเราในทุกด้านทุกเรื่อง คุณไม่ลงทุนกับเราก็ไม่เหมือนกัน เราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน และก็แชร์ลิงแบ่งปัน product สินค้ากัน และทุกๆคนที่เข้ามาจอยกับเรานะคะ เราสามารถสร้างทีม สร้างนักขาย สร้างตัวแทน สร้างเจ้าของแบรนด์ของแต่ละคนที่คุณอยากทำแบรนด์อะไร นะคะ เราจะทำ สิ่งนี้ให้กับคุณนะคะ ในระบบในเรื่องของการทำงานของเราง่ายมาก ระบบคือเราสามารถออกแบบเป็นเจ้าของและนะคะ สามารถแนะนำระบบและเปลี่ยนแปลงได้ เพื่อให้ ทุกคนหรือทุกเจ้าของได้รับผลประโยชน์สูงสุด ไม่ใช่ Perfect ได้รับผลประโยชน์สูงสุด Perfect Life คือชีวิตของพวกเราทุกคนที่ทุกคนจะต้องเป็นต้องมีและได้รับ เราคิดแบบนี้และเราสร้าง สิ่งนี้ขึ้นมาสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมาเพื่อสนับสนุนชีวิตพี่น้องทุกคน เพราะเราคิดเสมอว่าทุกคนคือพี่น้องคือครอบครัวคือสิ่งเดียวกัน ที่มีพ่อแม่คนเดียวกัน ที่มีพ่อแม่แห่งจิตวิญญาณคนเดียวกันค่ะแล้วเราต้องการปลดล็อกนะคะพันธนาการโซ่ตรวนทำลาย หรือสิ่งที่มันเกาะกินแมลงอะไร ที่มันเกาะกินชีวิตเราที่ทำให้ชีวิตของเรา เหมือนแบบลุ่มๆดอนๆไม่ไปต่อไม่นู่นนี่นั่นสักทีปลดล็อกหนี้สินพันธนาการไม่ได้สักที ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเหนื่อยยากลำบากทุกข์ยากลำบากจังเลยเข้ามาเลยค่ะ นะคะ ทุกคน วันนี้คิมก็มีงานต้องไปทำต่อนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันต่อในไลฟ์ต่อไปเดี๋ยวคิมจะแจ้งไลฟ์ไว้นะคะแจ้งไลฟ์ไว้อาจจะวันละ 1-2 รอบวันละ 1-2 รอบ นะคะ ก็เดี๋ยวทุกคนค่อยมาติดตามกันนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันเกิดของคริสดี้นะคะ ใครที่รู้จักน้องก็ร่วมอวยพรวันเกิดได้นะคะ แล้วก็คิดถึงพี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป on the world นะคะ กันทั่วโลกเพราะ Perfect Life นะคะ ตอนนี้ไปเติบโตไป 5-6 ประเทศแล้ว เราทำการตลาดที่ต่างประเทศก่อนในไทย ปีนี้เรามุ่งเน้น เจ้าของธุรกิจในไทยและประเทศลาวนะคะ เป็นหลัก เพราะเราต้องการสร้างให้เอเชียเข้าใจสิ่งนี้นะคะ เพราะว่าเราทำหลังบ้านมานานกันแล้ว แล้วก็เราเชื่อว่าเมื่อเรามามีตัวตน ในประเทศไทยหรือประเทศลาวอ่ะ คนไทยคนลาวจะได้ไม่ต้องสูญเสียเงิน สูญเสียความรู้สึกที่เราไปทุ่มเททำงานอะไรบางอย่างที่ทำให้คนอื่นเขารวยแล้วสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเหมือนอยู่ในวงเวียนของการลงทุนเสมอทุกคน แล้วเราก็ต้องหลุดไปอย่างเงี้ยแล้วมันมีในเรื่องของระบบเงินอะไรเข้ามาเยอะแยะเลยคิมบอกเลยว่าระบบการทำงานที่อาจไม่ได้มีสินค้าเนี่ยมันจะทำให้การเจริญเติบโตไม่ต่อเนื่อง และคิมบอกว่าธุรกิจของเราอยู่ในธุรกิจของสุขภาพและความงาม ซึ่งสิ่งนี้ไม่มีวันห่างหายหรือจากไปจากโลกใบนี้นะคะตราบใดที่มีมนุษยชาติอยู่บนโลกใบนี้ สิ่งนี้จะอยู่คู่กับเราตลอดไป ดังนั้นไม่ต้องกังวลนะคะคิมยินดีติดต่อกับทุกคนทุกช่องทาง ที่เราเจอกันได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเรามีกลุ่มสอนงานที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนทุกการแสดงออกทุกตัวตนของเราให้เป็นตัวตนของคุณจริงๆไม่ได้มาเป็นเหมือนครีมไม่ได้เป็นเหมือนใครแต่เราจะใช้ศักยภาพและความสามารถที่คุณมีเพื่อเปลี่ยนแปลงและเข้าไปช่วยเหลือพัฒนาผู้คนเพราะเราเน้นสร้างคน นะคะที่จะทำให้ทุกคนมีศักยภาพในตัวเองและเปลี่ยนแปลงชีวิตและครอบครัวและสิ่งที่เราเป็นได้ไปในทางที่ดีมีรายได้เพิ่มขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆวันไปด้วยกันขอบคุณทุกคนนะคะเดี๋ยวเจอกันในรอบถัดไปนะคะมาสมา Lifestyle Coach by โค้ชครีมมี่สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ กดเมมยังไง โอเค ปิดไลฟ์แล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะ